สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่หมอนะ โห ก็จะโดดเข้าห้องได้คือนานมาก คิดว่าจะหลุดซะแล้วอะ อืม เขาออกเพราะเราเอาโมริมาหรือเปล่านะ แล้วดู add-on ดิอุตส่าห์เอามาคือแบบ จ้า หาห้องใหม่มา เราจะหาห้องใหม่ไปด้วยกัน รอบนี้แหละเราต้องได้เล่น เออ แล้ว add-on เราจะหายปะวะ ไม่จริง โอ้ยยังอยู่ โอเค เดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์เสริมไปก็ add-on ก็คือ อันนี้ก็คือความล่าช้าในการระเบิดการใช้ไฟฟ้าลดลงอย่างมาก อ๋อ คือ cooldown ไวใช่ไหม แล้วก็ เมื่อถึง ระดับสามเนี่ย รัศมีความน่ากลัวและรอยเปื้อนสีแดงก็จะเกิดขึ้นเยอะตลอดเลย แล้วดอกเตอร์ก็จะมองเห็นรอยเปื้อนเลือดสีแดงลวงลวงตาด้วย โอ้ my god ส่วนสีแดงเออ โอเค มีแบ็คพิงด้วยเหรอ อ่ะกดไป อยากเจอคนมือใหม่เหมือนกันบ้างอ่ะ เมื่อกี้เจอแรงสิบห้าอ่ะ มาอ่านตัวเม็ดสีรุ้งกัน อันนี้ นี่โอ้โห ไฟฟ้าสถิตอยู่นานด้วย แล้วก็ อยากได้ไอ้นั่นอ่ะ เนี่ยแท่นไม้ลวงตา เออ เอานี้ไปดีกว่า ดีไหม หรือเจ้านี้ดี เออ เอานี้แล้วกัน แท่นไม้ลวงตา แล้วก็โมริ โมริ โมริ แล้วอันนี้ล่ะ นี่มีอะไรนะ นี่ของโกดเฟสนี่หว่า บางทีพี่หมอก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่าจะจัดอะไรไป เออ ไม่ค่อยมีโนวันไม่ใส่แล้วกัน อืม มาเป็นคนไข้ของหมอซะนะ หมอจะรักษาทุกคนเอง ด้วยการบำบัด ไปสู่สวรรค์ ไม่ต้องเกิดมาอีกเลย ก็คือตุย ขอร้องอย่ามีคนชักปลั๊กอีกนะ เพียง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  โอเค ได้ห้องแล้วทุกคน มา ร้านค้าชั้นต่ำ ออโต้ฮาเว่น มา เราตามหาคนไข้ของเราดีกว่า ใครเป็นเด็กดีบ้าง ช็อตเข้าไป ไหน คนไข้ของหมออยู่ไหนจ๊ะ เจอแล้ว ทืบเครื่องไปก่อน มา มาให้หมอช่วยข้า หนูจะได้หายจากความเจ็บปวด โอ้ย ไม่ชอบเลย สตันหมออย่างนี้ไม่ได้นะลูกนะ หมอเป็นคนจิตใจดี หมอจะช่วยหนูเอง วิ่งฉีกไปแล้ว วิ่งฉีกไปแล้ว คิดว่าหมอไม่เห็นงั้นเหรอ อุ้ย วิ่งสวนกระแสหมอ วิ่งสวนกระแสหมองั้นหรือ จะไปไหนจ๊ะ เมื่อกี้เหมือนมีใครแถวนี้เลย แต่ช่างเถอะ เราจะเอาเจ้าหนูคอเดียนนี่ สวยมา มาหาหมอปั่นไฟกันมาอยู่เด้อ อุ้ย ฟันว่าวไปทีนึง นี่มันไม้ปลอมไอ้หนู นี่มันไม้ปลอม เอ้ย นิดเดียวเอง ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ใจเย็น โอ้โห ไฟแดง ไฟหลอก โอ้ มาหาหมอถึงที่เลย เด็กดีจริงๆ มา มา เดี๋ยวหมอจะรักษาหนูเอง โอ้โอ้ ไม่ดื้อ ไม่ดื้อ ไม่ดิ้นนะลูก ไม่ดิ้น โอ้ ไม่ดิ้น ไม่ดิ้นนะ โอ้โห ซ่อมเสร็จไปสามเครื่อง ปั่นไฟกันไวมากมาก มีเสียงคนแถวนี้ วิ่งฉีกมา อืม ไล่คนนี้แทนละกัน มีคนไปช่วยแล้ว จะไปไหนจ๊ะไอ้หนู อยู่กับหมอก่อน โอเค ตอนนี้เราโมลิคอเดตสองคนได้แล้วนะ คอเดตทั้งคู่เลย คอเดตทั้งสองคน ช็อตแป๊บ ปีกาจิว ไม่มีคนแถวนี้นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย โอ้โห ชุดส่งพิซซ่าแดงขนาดนั้นคิดว่าหมอไม่เห็นแล้วลูก เก็บของดีไว้ก่อน ไล่ไปก่อน จะไปไหนดาไว้ จะไปไหน หมอไม่ดู หมอใจดีลูก เออ เป็นเด็กต้องหาหมอ ให้หมอตรวจสุขภาพ เข้าใจเปล่า ไม่ดิ้นด้วยนะ อยู่ไหนกัน ตรงนู้นมีคน เดี๋ยวหมอไปหา โอ้โห ปั่นพลาด อะไร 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 โอ้โห หมอจัดให้ มา รักษาอย่างเป็นทางการ ตุยไปนะ มีคนอยู่ ทำไมไม่มีคนไปช่วยเพื่อน ไปช่วยเพื่อนสิ เออ ไปช่วยเพื่อน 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 รู้จักไหม ความมีน้ำใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มีไหม มี เอ้า ไปไหน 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 เอาไป วิ่งให้ทัน วิ่งให้ทัน ป่ะ เล่นกับหมอนะ มานะ ป่ะ ทีนี้ หมอจะ ตามหาทุกคน เครื่องนี้งั้นเหรอ ไปไหนกันหมดนะ สวัสดีเนี่ย มา เนี่ยไม่โดนเลยสักรอบนะ อะไรจะมาจุ้มเพื่อนอะไรเพื่อนมันตุยไปแล้ว โอ้ยทำหมอแบบนี้หมอไม่ชอบ หมอไม่ชอบ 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 รู้ไหม อ่ะมาช่วยเพื่อนด้วยนะดาไว้ ดาไว้ไปไหน โอ้ยดาไว้ โอ้ไวมากมากไวมากมาก ช่วยเพื่อนไวมากมาก โอเค ตีกองไว้นี่ ทุกคนดาไว้หายไปไหนดาไว้ไม่ต้องอยู่นี่แหละ เราจะโมลิเก็บสีให้หมดเลย อยู่นี่นะจ๊ะน้องเนีย อย่าไปไหนนะ ดาไว้ไปไหนนะ เอ๊ะดาไว้ไปไหนนะ กลับมาช่วยเนียหรือยัง โอเคยังอยู่ ดาไว้ไปไหนนะ หลังต้นไม้ไม่มี เราก็ไม่อยากให้เนียปล่อยแห้งนะ เราอยากเก็บสีให้หมดทุกคนเลย อันนี้ไม่ทุบเหรอเนี่ย ทุบไปก่อน อ๋อไม่เกี่ยว เราตีเนียไว้ตรงเนินนะ ทำไมดาไว้ไม่ไปช่วย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อ้ายเห็นรอยเท้าแล้ว นั่นไง หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า ไปไหน หวัดดีจ้า ไปไหน ไปไหน มา โอ้โห ข้ามอีกแล้วกันนะ นี่แหละเป็นเด็กดีของหมอ ส่วนคนนี้ ไม่อยู่ซะแล้ว อยู่ไหนนะ ไม่น่าคานมาไกลขนาดนี้ หรือเปล่า ขออนุญาตเงียบฟังเสียงก่อนนะ อุ้ย มันออกท่อเจอเฉย โอ้โห เสียดายมากทุกคน โอ้โห สุดยอดคุณแบ็คพิงโรส คนไทยหรือเปล่า เจอท่อเฉย มี perk เดียวด้วยนะ แล้วหูคานออกท่อได้เลย ฟุกดวงดีจริงๆ โมริไปได้สรุปแล้วสามคนว่าจะโมริคนสุดท้ายโห เนี่ยคือเจลไม่อยาก ตอนแรกก็อยากจะโมริเนียแหละ แล้วก็ค่อยไปหาดาไว้ แต่กลัวดาไว้เจอท่อไง แล้วโหไม่คิดเลยว่าเนียจะเจอท่อเหมือนกัน คือแบบ นะ รอดเฉยฮะ แล้วเขาไม่ตอบแล้วด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้คงจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วดูแต่ละคนแรงสิบสี่ สิบหก โอเคก็สำหรับนี้ก็สวัสดีจ้า บ๊ายบาย อันยอง